โอเคครับ สวัสดีนะครับ มา อี พี นี้รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ Scoopy นี่นะครับ Scoopy i ตัวนี้นะ อาการก็คืออืดนะครับ วิ่งอืดนะครับ ไม่ค่อยมีแรงนะ อันนี้หัวฉีด ดูสภาพหัวฉีด โฟกัสไหมเนี่ย ดูดิ แทบจะไม่มีรูเลยเห็นปะนี่นะครับ ซูมไปฮะนะตันไม่มีรูเลย เดี๋ยวมีอะไรเขี่ยไหมเดี๋ยวผมหาของเขี่ยให้ก่อน เอาไขควงแล้วกันเขี่ยเบาๆ เนี่ยไม่แนะนำนะ อ่ะเนี่ยเขี่ยให้ดู เห็นไหมมันมีรูฉีดอยู่แค่ไหนปะโอเค ก็คือนะครับ ให้เพื่อนๆรื้อรื้อไอตัวชุดฝาหน้านี่ออก แล้วก็ถอดน็อตหัวฉีดสามตัว ถอดน็อตหัวฉีดตัวนี้สองตัวนะครับ แล้วก็น็อตไอตัวล็อกสายน้ำมันตัวหนึ่ง ก็คือโอ้ไม่ใช่นะ นี่ครับ มันอยู่ตรงเนี้ย ตำแหน่งกันนะ ถ้าถ้าอยากถอดง่ายก็รื้อรื้อเบาะรื้ออะไรทั้งหมดนะ แต่ถ้า แต่ผมขี้เกียจ ผมรื้อแค่นี้แล้วก็ใช้พยายามใช้มือนะครับ มือล้วงเข้าไปถอดนะครับ โอเค เดี๋ยวทำความสะอาด ก็เดี๋ยวจะใช้น้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันนะครับทำความสะอาด แล้วก็ประกอบเข้าไปคืนนะครับ โอเค คลิปนี้ผมฝากแค่นี้แหละครับ ใช้รถนะครับ maintenance มันบ้างนะครับ รถอืด วิ่งไม่ออกก็เช็คนะครับ มีหัวทีหัวหัวฉีด แล้วก็หัวเทียนนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มติ๊กในถังที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมด้วยตัวเองนะครับนะ โอเคครับ สวัสดีครับ